ก็สวัสดีครับผม ก็วันนี้ก็อยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand เหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครับทุกคน สิบเอ็ดโมงห้าสิบสามนาทีนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีก็กำลังจะเดินทางไป จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็รับของที่ต้นทางเป็นนิคม ทีพาร์คนะครับ บางสมัครนะครับทุกคนเป็นสีหมึกพิมพ์ ลูกค้าบอกว่าเจ็ดร้อยกิโลนะครับ ก็ผมรับของไปแล้วครับทุกคนกำลังจะออกเดินทาง ก็ลูกค้าบอกว่าเจ็ดร้อยโลก็ ผมว่าน่าจะเกินทุกคน เพราะว่าท้ายรถผมลงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางออก บางนาตราดนะครับ ขาออกไปกลับรถบนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดแล้วก็ กลับรถเข้าไปขาเข้า วิ่งบางนาตราดขาเข้าขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกไปลงด่านบางขุนเทียน มุ่งหน้าถนนพระรามสอง กลับรถเข้า เอกชัยบางบอนนะครับ ปลายทางของเราอยู่แถวเขต บางน้ำจืดนะครับสมุทรสาครนะครับทุกคน ก็คลิปนี้เดี๋ยวพาเดินทางไปสมุทรสาครกันครับ ก็ออกเที่ยงพอดีครับทุกคน ไปครับเดินทางกัน ก็มุมกล้องมันก็จะเปลี่ยนหน่อยนะครับทุกคน แบตกล้องกล้องเล็กผมไม่ได้ชาร์จนะครับลืมชาร์จไว้เมื่อคืนไม่คิดว่าวันนี้จะมีงานวิ่งนะครับ ก็ขึ้นมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดมาครับก่อนถึง ด่านเก็บด่านจ่ายบัตรค่าผ่านทางมันจะมีทางกลับรถอยู่นะทุกคน กลับรถไปขาเข้านะครับเราไม่ต้องไปกลับบางนาตราดนะครับมันอันตรายเกินไปนะครับ แถว โลตัสบางปะกงมันชนกันบ่อยนะครับทุกคน มากลับนี่ปลอดภัยกว่าครับผม ก็ไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันเลยครับคลิปยาวลงแต่ช็อตนะครับ ก็มันงานมันวิ่งแต่ทางเดิมๆทุกคนก็เลย ถ้าถ่ายมันก็น่าเบื่อครับบางทีคนดูมันก็น่าเบื่อนะครับไปแต่ทางเดิมๆก็คลิปนี้ได้ไปทางใหม่ครับผมสมุทรสาครเลยถือโอกาสมาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกัน ก็ชิดขวาเลยครับ ตรงนี้รถเล็กกลับได้นะครับผม รถเล็กกลับได้สี่ล้อกลับได้รถเก๋งกลับได้แต่ว่าหกล้อกับเทรลเลอร์ไม่แนะนำครับไม่น่าพอ เพราะว่ามันค่อนข้างแคบนะครับ ก็เป็นทางเข้าที่จอดรถของด่านเก็บเงินนะครับแต่ว่ามันกลับได้นะทุกคน มันจะกลับออกมา ขาออกตรงด่านบางบ่อนะครับ ก็งานประจำเราก็ไม่ออกครับวันนี้ก็ถือโอกาสมาวิ่งงานแล้วละมูฟนะครับดีกว่าจอดอยู่บ้านนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับขอออกหน่อยครับผม ก็ขึ้นสะพานยกระดับข้างหน้ามันจะขึ้นได้แค่เลนเดียวนะครับทุกคนเราวิ่งขวาไปเลยไม่เป็นไรครับผมใกล้ๆ ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพชิดซ้ายไปหาดพัทยา ชิดซ้ายไปบางนาตราดขาออกมุ่งหน้าชลบุรีนะครับ ส่วนเราจะชิดขวาขึ้นยกระดับนะครับข้ามบางนาตราดไปลง บางนาตราดขาเข้านะครับ ก็จะวิ่งมุ่งหน้าบางนาครับผม ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับผมยืนพื้นสักเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้านะครับเพราะว่าถ้าเรารีบไปก็ติดเที่ยงเหมือนเดิมครับเพราะว่าปลายทางเป็นบริษัทนะครับผม เข้าสักบ่ายโมงกำลังดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเก้านะครับทุกคน เป็นวันพุธที่สิบเก้า ก็งานประจำเริ่มไม่มีแล้วครับทุกคนเอ่อทุกคน เพราะว่า งาน drop นะครับเดือนนี้สังเกตได้เลย drop มากครับผมเศรษฐกิจน่าจะไม่ดีครับออนไลน์ก็ไม่ไปครับผม ไปก็น้อยครับเดือนนี้งานออนไลน์ไม่ค่อยออกนะครับที่ผมวิ่งอยู่ นี่ทุกคนลงมาแล้วก็จะเป็นบางนาตราดขาเข้าครับผม เหมือนฝนจะตกเลยข้างหน้า ไม่ตกหรอกมั้ง ลงมาเราก็ชิดซ้ายก่อนนะครับอย่าเพิ่งออกไปเลนขวาเดี๋ยวให้รถเร็วเขาวิ่งนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยทุกคนยังไม่กินข้าวเช้าด้วย ไปครับเดินทางบนถนนบางนาตราดยาวๆครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอน จะขึ้นกาญจนาภิเษกครับ ตอนนี้ผมขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้ามุ่งหน้าพระรามสองมาแล้วนะครับทุกคนขึ้นตรงด่านบางแก้วนะครับ เป็นเวลาเที่ยงสี่สิบห้านะครับ พอไปถึงลูกค้าปลายทางน่าจะบ่ายหน่อยๆครับผม แดดมากเลยทุกคนวันนี้ร้อนแต่เช้าเลย ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับหกสิบแปด เจ็ดสิบไปเรื่อยๆนะครับประหยัดน้ำมันนะครับผม ใครมาทำอะไรล่วงเลย บรรยากาศครับผม ไปสมุทรสาครกันหน่อยไม่ได้ไปนานแล้ว ก็งานนี้ส่งเสร็จก็ส่งหมายเลขบัญชีให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะโอนค่าที่เอามาให้นะครับ พอตอนลงปลายทางผมไปรอบที่แล้วมีคนลงช่วยนะครับ แต่ว่ารอบนี้ยังไม่รู้นะครับ ว่ารอบที่แล้วมันไปเป็นถัง รอบนี้ไปเป็นกล่องครับทุกคน ก็งานค่อนข้างหลายตัวอยู่ครับ เอกสารเป็นปึกเลย ว่าต้นทางบอกว่าให้ผมเช็คของก่อนขึ้นนะครับ ผมบอกผมเช็คไม่เป็นขึ้นเลยผมไว้ใจผมบอกอย่างเงี้ย <laughs> ว่าเราไม่รู้โค้ดงานเขานะครับ ว่าตัวไหนเป็นสีอะไรยังไงนะครับ ตามจริงเขาต้องเช็คไว้ให้เรานะครับ ไม่ใช่ให้คนรถไปเช็คนะครับ เราไม่ใช่งาน เอ้ย ไม่ใช่เราไม่ใช่รถประจำเขานะครับ ไม่ใช่รถประจำคลังนะครับ เราเป็นรถเสริมนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะถึงด่านนะเนี่ยทุกคน ด่านถนนศรีนครินทร์เนี่ย ก็จะมุ่งหน้าถนนพระรามสองยาวๆนะครับ เราจะไปลงด่านบางขุนเทียน ห้าสิบห้าบาทนะทุกคน สำหรับรถเล็ก ก็ผมเช็ค จี พี เอส แล้ววันนี้ผมไม่ได้เปิดนะ ผมเช็คแล้ววันนี้รถไม่ติดนะครับ วิ่งได้ยาวๆนะครับ ยันสมุทรสาครเลยนะครับ ก็ถนนพระรามสองก็น่าจะเสร็จไปเยอะแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตรงถนนพระรามสองครับผม จุดหมายปลายทางเราจังหวัดสมุทรสาครครับผมวันนี้ เดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ผมก็ถึงถนนพระรามสองเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ ก็ตาม จี พี เอส บอกว่าเหลืออีก สิบเก้า กิโลเมตรถึงปลายทางนะครับทุกคน ก็เราลงตรงด่านบางขุนเทียนนะครับ ชิดซ้ายตามป้ายสมุทรสาครนะครับ เราจะวิ่งมุ่งหน้าถนนเอกชัยนะครับ ตอนนี้อยู่ถนนพระรามสอง แถวแสมดำนะครับทุกคน ก็สร้างเสร็จไปเยอะแล้วครับ ตอนนี้ สะพานนี้ลอดได้ห้าเมตรนะครับ ถามว่าเสียวไหม มันก็ ก็เสียวอยู่ทุกคน แต่ว่าทำไงได้เนาะ ก็จะมีบางช่วงที่กำลังทำการก่อสร้างอยู่นะครับ แถวแสมดำนิดหน่อยก็เลยมาก็เสร็จหมดแล้วครับ วิ่งได้สบายๆครับผม ก็รถไม่ติดแล้วครับผม แต่ไม่รู้ว่าขาเข้าเป็นยังไงนะ แต่ว่าขาออก มุ่งหน้าเอกชัยวังมะนาวไม่ติดแล้วครับ สมุทรสงคราม ก็ผมไม่อยากวิ่งคู่ขนานนะผมเสียวด่านควันดำว่า ถ้าได้เรียกยังไงก็โดนนะครับไม่โดนอย่างนึงก็โดนอย่างนึงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ารถผมมันก็เดิมๆอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าอายุการใช้งานมันหลายปีแล้วนะครับ ดำแน่นอนครับผม ก็เลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่าครับผม ว่าค่าปรับค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ มาตอนบ่ายมีร่มวิ่งในร่มสบายเลยข้างใน มหาชัยตรงไปสมุทรสาครตรงไปเพชรบุรีตรงไป ก็ถึงลูกค้าประมาณบ่ายโมงสามสิบห้านาทีครับผมตามที่ที่ จี พี เอส ระบุไว้นะครับ ก็เรามุ่งหน้า ถนนมหาชัยครับผมเออถนนเอกชัยครับโทษทีครับผม เราจะไปขึ้นถนนเอกชัยบางบอนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคนเหมือน จี พี เอส บอกว่าให้ไปกลับรถแล้วก็เข้าทางลัดเลยนะครับเดี๋ยวไปเข้าทางลัดก็ได้ครับผมเข้าได้เหมือนกัน ไปครับผมไปกันต่อครับ ไปไหนกันครับ ไปสมุทรสาครครับไปไปทางไหน ไหนเดี๋ยว ก็ตอนนี้ผมไปกลับรถเข้าถนนเอกชัยมาแล้วนะครับทุกคน ก็เมื่อกี้ได้เจอกับพี่ชายนะครับ ที่ วิ่งงานอยู่โซนบางบอนนะครับผม เจอกันเฉยทุกคน สุดจัด ไม่คิดว่าจะได้เจอกันด้วยครับ คุยกันแต่ในเฟซนะครับ
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสี่วาภาสวัสดีเอกชัย
ก็ตามจี พี เอสบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนศรีวาภาสวัสดิ์นะครับ ก็ผมอยู่ถนนเอกชัยนะทุกคนตอนนี้ บ่ายโมงครึ่งแล้วทุกคน จอดนานไม่ได้ครับเดี๋ยวลูกค้าตามของนะครับ เพราะว่า ถ้าเราจอดอะลูกค้ารู้อยู่แล้วนะครับว่าเราจอด อยู่ที่ว่าเราจะ เราจะจอดนานหรือไม่นานนะครับ เพราะลูกค้าบางคนเขาดู จี พี เอส เรานะครับ ชิดซ้ายไปเล
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสี่วาภาสวัสดีเอกชัย
ย เข้าได้ไหมเนาะ ไม่เคยมาด้วยทุกคนประเด็น น่าจะเข้าได้อยู่มั้ง เขาก็วิ่งกันอยู่นะ
ขับต่อไปบนถนนสี่วาภาสวัสดีเอกชัยอีกสี่กิโลเมตร
รอบก่อนนะผมไม่ได้เข้าฝั่งนี้นะทุกคนผมวิ่ง พระรามสองไปกับรถเกือกม้านะครับวันนี้ผมไปยูเทิร์นถนนเอกชัยนะครับ ก็ถ้ารถเปล่ามาก็จะแวะเล่นกับแกอยู่ครับ เรามารถหนักนะครับรอบนี้ ก็เลยจอดไม่ได้นะครับกลัวลูกค้าตามของเราแหละประเด็น เพราะงานกลัวงานเขารีบใช้นะครับเป็นหมึกพิมพ์ด้วย ก็เหลืออีกสี่กิโลเมตรถึงปลายทางครับทุกคน กับอีกแปดนาทีนะครับ ก็แถวนี้งานล่าล่าเยอะนะทุกคนผมเห็นเรียกหลายตัวแล้วเดี๋ยว จอดเล่นแถวนี้ครับเดี๋ยวหางานกลับสักงานนึง ข้ามไปทางบ้านนะครับ อันนี้รถเขาจะเลี้ยวขวาเข้า ข้างคลองครับ ส่วนเราต้องไปอีกสามกิโลครับทุกคนไปกันต่อครับ เออ ตกหลุมตกหลุม ตอนนี้ก็จะถึงจุดหมายปลายทางกันแล้วครับผม ก็ตาม จี พี เอส บอกว่าให้เลี้ยวเข้าซอยหกศอกนะครับ ก็มันตรงไปเนี่ยวิ่งตรงไปเนี่ยมันเป็นถนนเศรษฐกิจหนึ่งนะครับทุกคนตามที่ผมดู จี พี เอส เมื่อกี้
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยหกศอก
ถนนเศรษฐกิจนะครับ มันจะไปออกถนนใหญ่เศรษฐกิจเลยนะครับเศรษฐกิจถนนเศรษฐกิจหนึ่ง ก็เดี๋ยวผมดูก่อนครับว่าลงของเสร็จผมจะออกฝั่งนู้นหรือว่าผมจะกลับทางเดิมนะครับ มันเหมือนมันคนละทางอะทุกคนเดี๋ยวผมดูก่อนนะมันโรงงานเดียวกันไหม ผมกลัวมันคนละที่จังเลย
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
ถ้าคนละที่นี่ฮาเลยนะเนี่ย งานงอกเลยนะทุกคนเพราะว่าผมเรียงของผมไม่ได้แยกมานะครับวันนี้ผมรวมมาเลย เพราะว่าผมไม่รู้โค้ดอยู่แล้วนะครับ ว่าโค้ดตัวไหนเป็นยังไง ดูเอกสารทุกคนเป็นปึกเลย เดี๋ยวดูก่อนนะผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
แต่ว่าซอยเข้ามัน คล้ายอยู่ทุกคน อันนี้ต้องตีวงนิดนึงก็ได้นะทุกคน ไม่อยากให้ขึ้นเยียงๆเท่าไหร่ถ้ารถมันหนักอะ จริงๆด้วยทุกคนคนละที่ ว้าว เรียบร้อย ไม่รู้หน้างานเป็นยังไงด้วยแยกกันมันเลยแหละ เดี๋ยวนะผมดูก่อนนะทุกคนเลขที่ในแอปพลิเคชันมัน เท่าไหร่ บริษัท บริเวิร์ด หนึ่งแปดแปดทับสองห้า หนึ่งหนึ่งแปดทับสองห้าทุกคน น่าจะอยู่ซ้ายทุกคนอันนี้ทับห้าครับน่าจะอยู่ข้างใน
คุณมาถึงแล้ว
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว ไหนอะ สองห้าอยู่ตรงไหนอะ ใช่หรือเปล่า งงไปไก่ตาแตกเลยทุกคนตอนนี้ โอ้นี่ไงทุกคนอันนี้สองสอง อันนี้สองสามครับ อี ที บรรจุภัณฑ์อันนี้สองสี่ อ๋อแล้วสองห้าอยู่ไหนอะ อ่าตรงนี้เหรอมั่งทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยวผมติดต่อลูกค้าสักครู่ครับ ก็ตอนนี้ส่งของเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็อยู่ผมอยู่ถนนเอ่อซีวาผ้าสวัสดิ์นะครับ ก็รองานกลับนะครับทุกคน ท้ายว่างครับผมที่สมุทรสาครครับ ก็สำหรับคลิปนี้พาเดินทางจาก บางปะกงนะครับมาส่งงานให้ลูกค้าที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับผม ก็จบงานไปที่เรียบร้อยครับ เนี่ยทุกคนตรงซอยที่เราไปส่งตรงสะพานนะ ก็ลูกค้าไม่ให้ถ่ายรูปในโรงงานนะครับมันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล อันนี้ก็เข้าใจครับผม นี่จอดรองานเท่ๆไปเลย เดี๋ยวรอตรงนี้สักสามสิบนาทีครับผมว่าจะมีงานไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวขยับไปบางบอนครับ ก็คลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะเดินทางขึ้นไปบางบอน เพื่อจะไปหางานกลับนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นช่องน้องใหม่ในวงการตู้ทึบนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ